สภาพอากาศในปัจจุบันนะครับ ทุกคนก็คงทราบกันอยู่แล้วนะครับ เรื่องค่าฝุ่นนะครับ อันนี้ก็จะอยู่คู่กับบ้านเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหานะครับ เครื่องฟอกอากาศนะครับ ดีๆสักตัวนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปใช้งานนะครับ หรือว่าแจกให้กับทางลูกค้าของคุณนะครับ เราขอแนะนำเป็นเครื่องฟอกอากาศนี้ครับ SENSA Air Purifier ครับ ตัวเครื่องฟอกอากาศตัวนี้ครับ สามารถฟอกอากาศได้แล้วก็บอกค่าฝุ่นแบบ Real Time ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นหน้าจอ LED บอกการแสดงผลนะครับ พร้อมกับมีไฟด้วยนะครับ ในกรณีที่ตัวเครื่องเขาทำงานนะครับ ค่าฝุ่นขึ้นมาถ้า 0 จนถึง 50 นะครับ ไฟเขาจะเป็นสีฟ้านะครับ แต่เวลาถ้าค่าฝุ่นนะครับเกินจาก 50 ไม่เกิน 100 เนี่ย ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองให้เราเห็นครับ และถ้าค่าฝุ่นนะครับสูงจาก 100 ไม่เกิน 250 ครับ ไฟเขาจะเปลี่ยนเป็นสีส้มครับ และถ้าค่าฝุ่นสูงเกินจาก 250 ขึ้นไปนะครับเขาจะมีไฟสีแดงนะครับ และตรงหน้าจอนะครับเขาจะมีเครื่องหมายแจ้งเตือนด้วยนะครับ เครื่องหมายตัวนี้ครับจะไว้แจ้งเตือนเมื่อกรณีตัวไส้กรองนะครับใช้งานไปนานๆนะครับ แล้วหมดอายุนะครับเขาจะมีเครื่องหมายแจ้งเตือนขึ้นมาให้เราทราบเพื่อเปลี่ยนไส้กรองด้วยนะครับสำหรับตัวเครื่องนี้นะครับไส้กรองของเขานะครับ เราจะใช้เป็นไส้กรองของ HEPA นะครับ ก็เป็นไส้กรองที่กรองอากาศได้ 3 ชั้นครับ ครับ ตัวนี้จะเป็น H12 นะครับ สามารถกรองค่าฝุ่นที่มีความละเอียดได้ถึง 0.3 ไมครอนนะครับ เล็กกว่าค่า PM 2.5 นะครับ พร้อมกับตรงนี้ครับ เขาจะมีช่องหยดน้ำมันหอมระเหยให้ด้วยนะครับ และตัวเครื่องนี้นะครับ เขาจะใช้เป็นระบบเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ง่ายๆเพียงแค่เราเอามือปัดไปด้านบนนะครับ เขาก็จะเปิดการทำงานได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับแรงลมได้ 2 ระดับด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับเขาจะมีช่อง USB ตรงนี้เอาไว้จ่ายไฟให้อุปกรณ์ตัวอื่นๆได้ด้วยนะครับ อย่างพวกโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตต่างๆนะครับ สำหรับตัวไส้กรองนะครับ เรามีสต็อกนะครับ ลูกค้าก็สบายใจได้ครับ สามารถติดต่อซื้อไส้กรองเพิ่มกับทางเราได้ด้วยนะครับ พื้นที่การใช้งานของเครื่องตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ 8-12 ตารางเมตรนะครับ ใช้ในรถยนต์ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้งานในพื้นที่ห้องทำงานต่างๆครับ ห้องนอนก็ใช้ได้นะครับ และตัวเครื่องนี้นะครับทำงานด้วยเต็มประสิทธิภาพแรงลมสูงสุดเนี่ยความดังเขาก็ไม่เกิน 30 เดซิเบลด้วยนะครับ สำหรับสินค้าชิ้นนี้นะครับ วิธีการทำโลโก้นะครับ จะเป็นงานสกรีน หรือว่าจะเป็นงาน UV print ก็ทำได้นะครับ บนสินค้าตัวนี้นะครับ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เราจะทำเป็นกล่องกระดาษ art card ให้นะครับ 350 กรัม พิมพ์โลโก้ให้ที่กล่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าลูกค้านะครับที่ได้รับตัวนี้ไปนะครับ เราจะมีคู่มือวิธีการใช้งานนะครับ เป็นวิดีโออีกลิงก์หนึ่งนะครับ เราจะแปะเข้าไปในคู่มือให้นะครับ เป็น QR code ง่ายๆเพียงแค่ลูกค้าครับใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ สแกน QR code เข้าไปนะครับ ก็จะลิงก์ไปที่คู่มือวิธีการใช้อีกอันหนึ่งนะครับ และสินค้าตัวนี้นะครับเรามีรับประกันให้ 1 ปีด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ต้องการสอบถามรายละเอียดสินค้านะครับ สามารถติดต่อได้กับ ogga-idea ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ